แม่น้ำมูลคู่บ้าน ลิงบ้านว่านคู่เมือง ดงภูดินลือเลื่อง เมืองแห่งบั้งไฟแสน ดินแดนหอมแดง แหล่งข้าวหอมมะลิชั้นดี เขื่อนราศีสุดสวย พร้อมด้วยประเพณีแข่งเรือยาว โรงพยาบาลมีคุณภาพ ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข เครือข่ายมีส่วนร่วม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงพยาบาลราษีไศล โรงพยาบาลชุมชนขนาด M2 สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ บริหารงานโดย นายแพทย์จิรวัฒน์ วิเศษสัง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราษีไศล
สำหรับผู้ป่วยทุกคนนะครับในการเข้ามาโรงพยาบาลราษีไศลของเราเนี่ย การวินิจฉัยโรคเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นอย่างยิ่งที่จะนำไปสู่การรักษาด้วยความปลอดภัย นอกจากการซักประวัติการตรวจร่างกาย เพื่อให้ได้การวินิจฉัยที่ถูกต้องเหมาะสม สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่อยู่คู่กันก็คือการตรวจประกอบเพื่อการวินิจฉัยโรค ดังนั้นผลตรวจต่างๆ ที่จะช่วยในการวินิจฉัยและการรักษาโรค ต้องมีความถูกต้องแม่นยำทันเวลาเชื่อถือได้ กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลราษีไศลซึ่งเป็นกลุ่มงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้รับบริการ เรามีความพร้อมนะครับในการที่จะจัดให้มีการตรวจเพื่อออกผลการตรวจที่ทันเวลารวดเร็วเชื่อถือได้ และมีความแม่นยำด้วยการคำนึงถึงตามมาตรฐานวิชาชีพที่จะทำให้ผู้ป่วยของเราทุกคน ผู้มารับบริการทุกคนได้รับการตรวจที่ทันเวลา ซึ่งตอนนี้เรามีบุคลากรที่สำคัญเพียงพอมีความรู้ความสามารถในการจัดชุดตรวจต่างๆ เราได้เพิ่มเทสที่มีความสำคัญจำเป็นทั้งในและนอกเวลา การตรวจรับรองจากสภาวิชาชีพ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับพวกเรา เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานเทคนิคการแพทย์จะเป็นกลุ่มงานที่สร้างความคุณภาพนะครับ สร้างความอุ่นใจ ความเชื่อมั่นความศรัทธา เคียงบ่าเคียงไหล่กับทีมสหวิชาชีพในการดูแลผู้ป่วยโรงพยาบาลราษีไศล
กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ตั้งอยู่ภายในอาคารผู้ป่วยนอกชั้นที่ 2 ห้องหมายเลข 7 นำโดยนายบรรณศาสตร์ชัยพันนา นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการ ปัจจุบันมีบุคลากรในหน่วยงานทั้งหมด 9 ท่าน แบ่งเป็นนักเทคนิคการแพทย์ 7 ท่าน และผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ 2 ท่าน กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์เป็นห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เพื่อชุมชน ที่ผ่านการรับรองคุณภาพมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์มาแล้ว2รอบ โดยสภาเทคนิคการแพทย์และมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล โดยให้บริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานภายใต้ระบบควบคุมและประกันคุณภาพ โดยยึดหลักมาตรฐานวิชาชีพ ผู้ใช้บริการได้รับผลการตรวจที่ถูกต้อง แม่นยำ รวดเร็ว รวมทั้งให้บริการโลหิตที่เพียงพอและปลอดภัย ผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจ เปิดให้บริการทุกวัน ซึ่งในวันราชการจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดให้บริการ 8 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา นอกเหนือจากเวลาดังกล่าวจะเปิดเป็นระบบออนคอล ภายในห้องปฏิบัติการเป็น Central Lab มีพื้นที่ในการปฏิบัติงานที่เพียงพอ มีการควบคุมการเข้าออก และควบคุมการใช้พื้นที่ มีการแบ่งแยกพื้นที่ปฏิบัติงาน และแยกกิจกรรมที่ไม่สามารถปฏิบัติในพื้นที่เดียวกันได้อย่างชัดเจน ไม่มีผลกระทบต่อคุณภาพการทดสอบ ภายในห้องปฏิบัติการจะแบ่งออกเป็น 6 งาน ได้แก่ งานโลหิตวิทยา งานเคมีคลินิก งานภูมิคุ้มกันวิทยา งานจุลทรรศนศาสตร์คลินิก งานจุลชีววิทยา และงานธนาคารเลือด ในส่วนงานบริการโลหิต จะให้บริการรับบริจาคโลหิตภายในโรงพยาบาล และภายนอกโรงพยาบาล ร่วมกับโรงพยาบาลศรีสะเกษและภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี ขั้นตอนในการให้บริการ ผู้ป่วยนอกจะให้บริการโดยระบบ Smart Queue ของโรงพยาบาลในการให้บริการจัดลำดับก่อนหลังการเข้ารับบริการ เพื่อความสะดวกแก่ผู้มารับบริการ มีการแนะนำการเก็บสิ่งส่งตรวจ เพื่อให้ผู้รับบริการได้เก็บสิ่งส่งตรวจได้อย่างถูกวิธี นำมาซึ่งความถูกต้องของการตรวจวิเคราะห์ ผู้ป่วยในจะใช้การส่งสิ่งส่งตรวจด้วยระบบกระสวยท่อลม เพื่อความรวดเร็วในการนำส่งตัวอย่าง และลดการใช้ทรัพยากรบุคคล และพลังงานในการนำส่งสิ่งส่งตรวจ เมื่อรับสิ่งส่งตรวจเข้ามาแล้ว ก็จะนำมาเตรียมตัวอย่างการตรวจวิเคราะห์ ในกรณีที่ตัวอย่างไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนการปฏิเสธตัวอย่างส่งตรวจ มีเครื่องมือในห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน เพียงพอต่อการใช้งาน พร้อมทั้งได้รับการสอบเทียบจากหน่วยงานภายนอกที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล และยังมีการบำรุงรักษาเครื่องมือประจำวัน มีการทำ IQC ก่อนการตรวจวิเคราะห์ประจำวัน และสมัครเข้าร่วมโครงการ EQA ในทุกรายการที่เปิดให้บริการ ในกรณีที่ไม่มี EQA จะใช้การทำ Interlab Comparison กับโรงพยาบาลในเครือข่ายห้องปฏิบัติการจังหวัดศรีสะเกษ การรายงานผลจะใช้ LIS ในการรายงานผลให้ลิงก์ไปยังระบบ HIS ในรายการตรวจที่มีปฏิกิริยาจะลงรายงานผลปฏิกิริยาในระบบ LIS เพื่อสามารถทวนสอบผลย้อนหลังได้ และช่วยลดทรัพยากรที่เป็นกระดาษ สามารถเก็บข้อมูลไว้ได้นาน ง่ายต่อการค้นหาข้อมูล การเก็บสิ่งส่งตรวจหลังการตรวจวิเคราะห์ จะเก็บเป็นเวลา 7 วัน เพื่อทดสอบในกรณีที่มีปัญหา และมีการสุ่มตรวจผลการตรวจวิเคราะห์ย้อนหลัง ในกรณีที่ขึ้นเวรเพียงคนเดียว เพื่อตรวจสอบความถูกต้องในการรายงานผล มีการตรวจสอบการรับจ่ายเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ภายในห้องปฏิบัติการ มีระบบบริหารวัสดุวิทยาศาสตร์ ด้วยโปรแกรม Lab Inventory มีการจัดระบบการใช้งานแบบ First Expire Date First Out เพื่อป้องกันน้ำยาหมดอายุก่อนการใช้งาน และมีการคัดเลือกการใช้บริการภายนอกตามเกณฑ์ และคุณลักษณะเฉพาะตามที่กำหนด เมื่อเกิดเหตุการณ์ความเสี่ยง หรือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับข้อกำหนด จะมีการลงบันทึกความเสี่ยงของหน่วยงาน และสรุปผลทุกเดือนลงในโปรแกรม NRLS และในความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่น จะนำไปประชุมหารือในทีม PCT เพื่อแก้ไขและหาวิธีป้องกันความเสี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก และนำผลที่ได้นำเสนอต่อผู้บริหาร ความเสี่ยงอันดับหนึ่งของกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ คือการปฏิเสธสิ่งส่งตรวจ แนวทางการป้องกันความเสี่ยง มีการจัดอบรมเรื่องการเก็บสิ่งส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อลดอัตราการปฏิเสธสิ่งส่งตรวจ จัดทำคู่มือการใช้ห้องปฏิบัติการอัปเดตทุกปี มีการตรวจติดตามภายในระบบคุณภาพ ตามข้อกำหนดในมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ และระบบความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ โดยทีมผู้ตรวจติดตามภายใน เครือข่ายห้องปฏิบัติการจังหวัดศรีสะเกษที่ผ่านการอบรม และได้รับใบประกาศนียบัตรเทคนิคการตรวจติดตามภายใน ตามมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ฉบับปี 2565 มีการทบทวนกระบวนการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องตามแผนคุณภาพ และนำผลที่ได้มาวางแผนเพื่อกำหนดจัดทำกิจกรรมคุณภาพ และดำเนินการพัฒนาตามแผนต่อไป มีการทบทวนการให้บริการและการตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ มีการทบทวนค่าวิกฤตกับทีมองค์กรแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้ง มีการให้คำปรึกษาและขอคำปรึกษาเมื่อพบปัญหาในการปฏิบัติงาน มีการค้นหาความต้องการของผู้รับบริการทุกกลุ่ม โดยใช้การตอบแบบสอบถามความพึงพอใจผ่านระบบออนไลน์ และนำผลสรุปเสนอต่อผู้บริหาร เพื่อหาแนวทางที่ได้มาพัฒนาหน่วยงานให้เกิดความพึงพอใจต่อทุกกลุ่มมากยิ่งขึ้น มีระบบการสำรองโลหิต Minimal Stock เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการคลังเลือดให้พร้อมใช้เสมอ และมีการรายงานสถานการณ์เลือดประจำวัน แจ้งลงในไลน์โรงพยาบาลทุกวัน เพื่อให้ผู้ใช้บริการทราบถึงสถานการณ์เลือดในปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ทุกท่านได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี ประเมินสภาพร่างกายโดยรวม เพื่อเฝ้าระวังความเสี่ยงจากโรคต่างๆ และได้รับวัคซีนที่สำคัญตามฤดูกาล มีการตรวจสอบถังอัคคีภัยในหน่วยงาน ให้พร้อมใช้งานเสมอ มีการซ้อมแผนความปลอดภัยในหน่วยงาน เช่น การซ้อมแผนอัคคีภัยเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ภายในห้องปฏิบัติการ ซ้อมการใช้ชุด spill kit เมื่อเกิดเหตุการณ์ใช้ในการจัดเก็บและทำความสะอาด ในกรณีที่มีสารเคมี หรือสิ่งส่งตรวจหกรั่วไหลภายในห้องปฏิบัติการ การใช้ชุด Eye Wash ในกรณีที่มีสิ่งส่งตรวจกระเด็นเข้าตาขณะปฏิบัติงาน มีการจัดการขยะที่ถูกต้อง มีการตรวจสอบควบคุมดูแล โดยผู้จัดการความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการ ในกรณีที่สิ่งส่งตรวจโควิด-19 มีการสวมชุดป้องกันการติดเชื้อส่วนบุคคล โดยยึดตามหลักการป้องกันโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจของกรมควบคุมโรค ความภาคภูมิใจในหน่วยงาน ได้รับรางวัลจากงานวิชาการประจำปี ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ประจำปี 2023 และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ประจำปี 2024 ในโครงการ Win of the Well จากบริษัทคอเดลออโต้ประเทศไทยจำกัด ถูกต้อง แม่นยำ รวดเร็ว ปลอดภัย ผู้รับบริการพึงพอใจ